วันนี้ครูเดินไปที่เซเว่นไปซื้อของที่เซเว่นก็เลยเจอหนังสือเล่มนี้เลยอ่าหนังสือเล่มนี้ก็คือใครๆก็สุขได้ของท่านดรอาจองค์ชุมสายณอยุธยา พอได้อ่านเรื่องแรกก็แบบประทับใจเลย เพราะว่าหลายๆคนช่วงนี้คงต้องการความสุขกันเนาะค่ะ คือมันมีเรื่องมีอยู่ว่าฉันต้องการความสุขนะคะ เอ๊ะเป็นยังไงฉันต้องการความสุข เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราก็มาฟังกันแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับตัวเองดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะคำว่าฉันต้องการความสุขค่ะค่ะ คนเราปรารถนาความสุขกันทั้งนั้น เราพูดกันอยู่เสมอว่าฉันต้องการความสุข แต่ทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุขกันคำตอบนั้นง่ายนิดเดียว ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เราต้องการความสุขอย่างเดียวทำอย่างไร มันมีสามคำ แต่เราต้องการคำเดียวคือ ความสุข เราต้องตัดตัวฉันออก ตัดตัวต้องการออก แล้วมันก็จะเหลือแต่คำว่าความสุข เป็นไงคะ ง่ายนิดเดียวเองใช่ไหม ตัดฉันกับต้องการออก มันก็จะเหลือแค่ความสุข อ่า มาฟังกันต่อนะคะ ว่าท่านดรเขียนต่อว่ายังไง ค่ะ ฉันคือตัวกูของกูอีโก้ คือการยึดมั่นถือตนที่ท่านพุทธทาสพูดถึง เมื่อเรายึดมั่นในตัวฉัน มันก็สร้างปัญหาให้กับตัวเอง พอคนมาบอกว่ามาต่อว่า อ่า พอคนมาต่อว่าเรานิดหน่อย มันก็มากระทบตัวฉัน ฉันก็โกรธ ฉันก็โมโห แต่จริงๆ มันไม่มีใครที่จะทำให้เราโกรธได้ มันเป็นเพราะเรายึดมั่นในตัวฉันต่างหากล่ะ ใช่ไหมคะ พอเรายึดมั่นในตัวเอง แล้วก็เข้าใจว่าเขามาว่าเรา เราก็เลยโกรธ อ่า มาต่อนะคะ แต่เมื่อเราขจัดตัวฉันออกไป เสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ก็ไม่กระทบกับอะไร เราก็มีแต่ความสุข อ่า เห็นไหมคะ มาต่อกันนะคะ ตัวฉันมักจะชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันดีกว่า รวยกว่า สวยกว่า หล่อกว่า เป็นต้น บางครั้งฉันก็ชอบเปรียบเทียบในแง่ลบเช่น ฉันไม่รวย ฉันไม่มีความสามารถเท่าเขา ไม่มีความรู้เท่าเขา เป็นต้น เพราะฉะนั้นฉันก็เลยอิจฉา โกรธ หรือหงุดหงิด ดังนั้นฉันจึงเป็นตัวทำลายความสงบสุข เราจำเป็นต้องขจัดฉันออกไปเพื่อให้ได้ความสงบสุขกลับคืนมาเห็นไหมคะ ขจัดฉัน ขจัดความต้องการ แล้วก็จะเหลือแต่ความสุข อ่า มาฟังต่อนะคะว่าท่านดรว่ายังไงต่อ ในสมัยนี้นะคะ ท่านดรก็แบบยกตัวอย่างท่านดรเองนะคะ ในสมัยนี้ใครมาด่าผม ผมก็ยิ้ม มันไม่มีอะไรหรอก เขาทำอะไรผมไม่ได้ มันเป็นแค่คำพูด มันไม่มีอะไร แต่เป็นเพราะเรายึดมั่นในตัวฉัน เขามาด่าฉันนี่ ฉันเลยโกรธ ฉันเลยโมโหขึ้นมา เพราะฉันยึดมั่นในตัวเอง ตัดมันออกไป อย่ายึดมั่นถือตน ใครจะว่าเรา เราก็เฉย เราปล่อยวาง เราก็จะไปคน เราก็จะกลายเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน แล้วเราก็จะมีความสุขในชีวิตของเรา เป็น เป็นไงคะ โอเคไหม ตัดคำว่าฉัน ตัดคำว่าต้องการออกไป ไม่ยึดมั่นในตัวเรา เราก็จะมีความสุข อ่า มาฟังท่านด็อกเตอร์ต่อนะคะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังต่อ ตัวที่สองที่เราต้องตัดออกไปคือ ตัวต้องการ สาเหตุของความทุกข์ทั้งปวงคือตัวกิเลส ก็คือตัวความต้องการนี้แหละ จิตใจมันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ มันจะไม่ยอมหยุดนิ่ง เพราะมันมีความต้องการ เมื่อความต้องการมาก คนเราก็จะผิดหวังมาก ความต้องการน้อย ก็จะผิดหวังน้อย ไม่ต้องการอะไรเลย ก็ไม่ผิดหวังอะไรเลย อ่า เป็นไงคะ ตรงไหม ต้องการมากผิดหวังมาก ต้องการน้อยผิดหวังน้อย ไม่ต้องการก็ไม่ผิดหวัง ถ้างั้นเราไม่ต้องการอะไรดีกว่าเนาะ เราจะได้ไม่ผิดหวัง โอเคนะคะ มาฟังท่านดอกเตอร์ต่อค่ะ เราจะไม่มีความสงบสุขได้เลย หากเราไม่ทำให้ใจของเราหยุดนิ่ง ถ้าเราสามารถทำให้ใจของเราสงบ เราจะมีความสุข หรือว่าสงบสุข ดังนั้นเราจึงต้องกำจัดความต้องการหรือกิเลส ต่อนะคะ คนเราเมื่อไม่ได้หวังอะไรก็จะไม่ผิดหวัง และก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต แต่แน่นอนคนเราจะตัดความต้องการออกไปทั้งหมดทันทีย่อมไม่ได้ อย่างน้อยก็กำหนดเพดานแห่งความต้องการ และอย่าให้ความต้องการของเราทะลุเพดานออกไป รู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเรามี เมื่อเรามีความพอใจ เราก็จะมีความสุข โอเคไหมคะ ถ้าเราตัดความต้องการออกไป แล้วก็พอใจในสิ่งที่เรามี ตัดเพดานความต้องการออกไป ไม่ให้มันทะลุเพดาน เราก็จะมีความสงบสุขนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ เมื่อเราตัดออกไปได้ทั้งสองคำ ฉันและความต้องการ เราก็จะมีแต่ความสุขเพียงอย่างเดียวนะคะ โอเคไหมคะ ตัดได้ไหมคะ คำว่าฉันกับความต้องการ แล้วเราก็จะเหลือแต่ความสุขตัดให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการตัดตัวฉันตัวกูของกูอีโก้ออกไป ตัดความต้องการออกไปหรือว่าความคาดหวังออกไป แล้วเราก็จะเหลือแต่ความสุข จริงไหมคะ ลองดูนะคะ เอามาใช้กับตัวเราเองดูเนาะ ถ้าทุกท่านคิดว่าคลิปที่ครูนะคะ เอามาโพสต์ในวันนี้เป็นสิ่งที่ดีๆ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครูนะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการเนื้อหาอะไรดีๆ ก็สามารถฝากไว้ได้เลย เดี๋ยวครูก็จะนำมาสื่อสารหรือว่านำมาไลฟ์ให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ครูณิชารักคุณค่ะ สวัสดีค่ะ